เอาละเรายังอยู่กับเมืองเวลฮาบ้านะครับ วันนี้เราจะไปทำ quest 2ดาวกัน มาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลย เฮ้ยแมวมันมีเหลืองๆ ไป คุยก่อน ทำ quest 2ดาว quest แรก ทำอะไรเอ่ย เก็บเพชร เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโพย key quest ก่อนนะครับ key quest อันแรกคือเก็บเห็ดนะครับ quest นี้ ไปเราไปเก็บเห็ดกัน ก่อนไป quest เราก็กินอาหารให้เรียบร้อย กินรอด ครั้งที่แล้วเปิดอะไรไปแล้วบ้างวะ อันนี้เปิดยัง อ๋อ ยัง เปิดเลย อาหารมันจะยังไม่ขึ้นความสามารถทั้งหมดนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะเปิด เหมือนกับว่าเปิดกินอาหารนั้นไปแล้ว แล้วมันก็จะเปิดความสามารถขึ้นมาให้ เดี๋ยวผมขอเซตชุดก่อน เซต item ก่อน ซื้อทิ้งไว้หน่อยดีกว่า อุ้ย เกือบจน เหลือ600อันนี้5อันก็ได้ ไปกันเลย เริ่ม quest แล้ว นี่คือ quest เก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเก็บตรงไหนยังไง ไป หลังจากที่หายไปเกือบ1อาทิตย์นี่ไปทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ รับรองว่าใช้ Charge Blade ได้โปรกว่าเดิมแน่นอน ไอ้นี่ชาร์จฟันเลย นี่เก็บดอก เก็บขวดเรียบร้อย ไหนขอเก็บเนื้อก่อน เนื้อจำเป็นมากครับ ขออนุญาตเก็บก่อน เก็บเนื้อแล้ว เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บเห็ดนะฮะ รู้สึกว่ามันจะอยู่แบบไหนไม่รู้แหละ <laughs> วิ่งไปดูก่อน เราก็จะเก็บทุกที่ที่มีเห็ดนะครับ อุ๊ย นี่เจอแมว แมวนี้ต้องรีบฟันก่อนนะฮะ เพราะมันจะขโมยของเรา อุ๊ย วืด โอเค เก็บแมวเรียบร้อย ไปเลย ถามว่าทำไมต้องตีแมว เพราะแมวมันจะขโมยของครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ นี่ได้แล้ว unique mushroom ที่หา quest นี้หา unique mushroom ตอนนี้เราได้มาอันหนึ่งแล้วฮะ เฮ้ยแมว drop ของด้วย เก็บเรียบร้อย ได้มาแค่อันเดียวนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะวิ่งหาต่อไป อยู่ไหนวะ ตรงนี้ด้านบนขึ้นได้ครับ เดี๋ยวกิน stamina ก่อน อึ๊บ สดชื่น เฮ้ย ลืมเอาเตาปิ้งเนื้อมานี่หว่า ไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่นานไม่ได้ เราต้องรีบจบ quest นี้ฮะ เอาละ นี่เจอเห็ด ที่เก็บเห็ดนะครับ มันก็จะมาเก็บที่เห็ดตรงนี้นะฮะ ตรงไหนที่มีเห็ดขึ้นเราก็จะมาเก็บให้หมดเลย นี่ได้ choice mushroom ด้วย มี sub quest ไหมเอ่ย sub quest เขาให้ส่ง choice mushroom 1ต้นนะฮะ แล้วก็เก็บ unique mushroom 5อัน เมื่อกี้พูดว่า6ใช่ไหม ขออภัยด้วย <laughs> มั่วอีกแล้ว ไม่เป็นไร เรา ตอนนี้เราเก็บได้ เราเก็บเห็ดได้เท่าไหร่เลย เราเก็บเห็ดได้4แล้ว เราเก็บอีก1 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ แจ็คกี้ นี่กระโดดฟัน วืดมาก นี่ อุ้ย เอ้า ชักอาวุธออกมา เก็บขวดก่อน ทำโล่แดงไว้ก่อน อาจารย์ก็สอนมาบอกให้ทำโล่แดงไว้ก่อน อ้าว หมดแต่เล่น <laughs> อดคราฟเลย นี่นะฮะ เวลาฆ่า monster แล้วเราต้องรีบแล่นะครับ ไม่รีบแล่มอนมันจะหายอย่างนี้ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย นี่เจอแล้ว อุ๊ย วืด อะไร นี่ นี่ ชกเลย นี่ อุ๊ย ท่านั้นเขาห้ามใช้ ท่าฟันงัดของ Charge Blade เนี่ยครับ ใช้กับ monster ได้ดีเลย แต่เวลาเล่นทีมนี่ไม่ควรใช้นะฮะ ท่าเมื่อกี้ที่ผมใช้ เอาใหม่ ฝึกใหม่ นี่ ฟันเลย แล้วก็เก็บขวด นี่ เริ่มเป็นฟันแล้วเก็บขวดได้ละ ไม่เสียแรงที่ไปฝึกมา ถามว่าไปฝึกที่ไหน ไปฝึกกับไอ้แจ็คกี้ ไอตอน1ดาวอะครับ ที่ว่ามันมีให้โหมดฝึกซ้อมอะแจ็คกี้ไปฝึกตรงนั้นมาเลย นั่นน่ะอาจารย์ผม <laughs> ไปฝึกมาหลายเพลมาก นี่ไอ้นกตัวเนี้ย นี่ พอย่องไปฟันข้างหลังฮะ ไข่มันจะตก ถามว่ามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย <coughs> นกตัวนี้เป็นที่ฟาร์มเนื้อได้อีกที่หนึ่งนะครับ นอกจากไอไดโนเสาร์ตัวนั้นนะมาฟาร์มเนื้อที่นกตัวนี้ก็ได้ แถมได้เนื้อ เยอะแน่นอนกว่าด้วย เผลอๆได้ไข่ด้วยเห็นป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูไข่ เนี่ยไข่ตัวเนี้ย เห็นป่ะ ไข่นกเนี่ย มันเอาไว้ส่งเอา point ได้ แต่ว่า ต้องเป็น quest ขนไข่เท่านั้น ซึ่งว่าตอนนี้เอาไปส่งที่กล่องก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เดี๋ยว quest ขนไข่คงได้เจอเร็วๆนี้ครับ <coughs> ต้องขออภัยนะที่กระแอมบ่อยหน่อยพอดีว่าเหมือนจะเป็นหวัดหรือเปล่า เสียงแหบๆ เอ๊ะอยู่ไหนว่าเห็ด เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้เหมือนเจอเห็ด ใช่ด้วย เจอเห็ดแล้ว เก็บเห็ดก่อน ตอนนี้เราได้ ครบแล้วครับ เก็บเกินก็ได้ฮะ เพราะว่าเก็บเกินแล้วเราจะได้เป็น point ตอนจบ quest นะครับ แต่ก่อนกลับนะฮะ ขออนุญาตไปขุดแร่ก่อน ไหนๆมาแล้วเอาไว้คุ้ม เกมนี้สำคัญตรงการฟาร์มฮะ นี่ไงแร่สีฟ้า แร่สีฟ้าเนี่ยมันจะ drop แร่เอาไป up อาวุธฮะ นี่ฮะ แร่ตรงนี้ ขุดเลยครับ เราควรจะพกที่ขุดแร่มาด้วยนะฮะ ช่วงต้นเกมนี้สำคัญมาก เอามาขุดแร่ แล้วก็เอาไปฟาร์มของ ขุดแร่อะไรพวกนี้เยอะแยะเลย แล้วถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะมีที่ขุดแร่ครับ เดี๋ยวผมพาไป มันจะอยู่ประมาณ map เท่าไหร่ map 7เดี๋ยว นี่นะฮะ วิ่งตรงไปเลย ลัดตรงนี้ไป เอ๊ะ เดี๋ยว ผมลืมอธิบายตรงนี้ ตรงนี้นี่จะเป็นที่ขนไข่เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นไข่มังกร เห็นไหมฮะ wyvern egg จะไม่ใช่ไข่ของนกกระจอกเทศตัวนั้นนะครับ ซึ่ง ไข่มังกรเนี่ยก็จะมี quest ที่ขนเหมือนกัน ผมเอามาพามาทัวร์ก่อนเนาะ มาดูที่ก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีกระดูกให้คุยกระดูกเลยครับ กระดูกนี่ถามว่าสำคัญยังไง กระดูกนี่เอาไว้ ทำ item เช่นกันครับ พวก bone ต่างๆ เดี๋ยวเราคงได้ใช้แน่ พวกอาวุธสาย bone นะฮะ สายกระดูก เก็บก่อน เก็บก่อน เขามีให้เก็บ ช่วงต้นเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่ๆนี่ พยายามเก็บของฮะ เก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอาละ ปึ๊บหมดแล้ว นี่ฮะ มาขุดแร่กันต่อ ตรงนี้มีที่ขุด ขุดเลย ซึ่งเจ้าแมสคุงเนี่ยมันก็จะคุยแร่ให้เราด้วยครับ เดี๋ยวมันก็จะเอามาให้เราตอนจบเกม เห็นไหมฮะ มันก็จะเก็บแร่เหมือนกันด้วย เอาละ เดี๋ยวเรากระโดดลงไปข้างล่างกันฮะ กระโดดลงไป ตรงนี้ก็จะมีที่ขุดแร่เหมือนกัน ก็ขุดเลย จากเกมล่าสัตว์ตอนนี้จะกลายเป็นเกมฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะปลูกผักแล้วไม่ใช่แล้ว แหม อินกับ Stardew มากไปหน่อย <laughs> ก็ไปดูคนว่า cast Stardew มา เป็นเกมที่ว่าผมว่าแม่งโคตรน่าสนุกอะแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยอะ ไปดูก่อน ไปแอบไปซุ่มดูก่อน เอาละกลับมามอนฮันนะฮะ ตอนนี้เราก็ขุดแร่ ขุดไปสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อน ถามว่าแร่มันจำเป็นมากไหมตอนช่วงต้นเกมจำเป็นมากครับ เพราะว่า เราจะได้เอาไว้ craft ชุดต่างๆ แล้วอาวุธเราจะได้แกร่งยิ่งขึ้นฮะ จะได้สู้สบายหน่อย เอาละ เดี๋ยวผมขอหันซ้ายขวาบ่อยหน่อยนะครับ พอดีว่าจะหาที่มุมแร่ หามุมแร่ต่อ <coughs> เอาละ ทำไมเราไม่ได้แมคคาไลท์เลยวะ ได้แต่ Earth Crystal กับ Iron Ore ไม่เป็นไรครับ ไป เราไปส่ง quest กัน การส่ง quest ก็เหมือนกับ quest ที่ย่างเนื้อที่ผ่านมานะฮะ ไปส่งที่กล่องแดงครับ อะไร นี่แจ็คกี้ ฟันวืด เขินจุง แจ็คกี้ไปไหนแล้ววะ นี่ เอ้า แมทคุง แย่งพ่ออีกลูก ขอแล่หน่อย แจ็คกี้นี่ก็จะมีชุดของแจ็คกี้เหมือนกันครับ เป็นชุดเกราะแล้วก็อาวุธด้วย เราก็ฟันเขาไปก่อนฮะ แต่ผมไม่รู้ว่า Charge Blade มีไหม เก็บเรียบร้อย Bird Wyvern Fang ได้มาแล้ว เฮ้ย นี่มีที่ขุดแร่เหมือนกัน ไปขุดแป๊บหนึ่ง ให้ความสำคัญกับการฟาร์มมากครับ ช่วงต้นเกม เอาละขุดเรียบร้อย ป่ะ เราไปส่งของกัน เอาละฮะ เรามาถึงหมู่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ มาถึงแคมป์แล้ว เรากำลัง จะส่ง quest แต่ก่อนส่ง quest นะฮะ เราต้องมาส่ง sub quest ก่อน เพื่อว่าเราจะได้ complete sub quest นะครับ เอาละ ทีนี้ก็จบ quest แล้ว ส่งทั้ง sub quest ทั้ง quest เอาละครับ ไป quest ต่อไปครับ คาราวาเนียมีอะไรวะ ว่าไงลุง Still in one piece ทำอะไรเกี่ยวกับการบิน อ๋อเขาจะสอนให้เราไปคุยกับ NPC ที่นี่ครับ เขาให้เราไปคุยกับ Street Cook คือเจ้าเนี่ยครับ เจ้าแมวทำอาหาร เหมือนกับว่าเขาจะมี quest ให้เรา จริงด้วย คาราวาเนียมาบอกเราว่าเจ้า Street Cook เจ้าแมวทำอาหารเนี่ยมี quest ให้เราไปทำฮะ ปะเราไปทำ quest แมวกันเถอะ quest ในเรื่องฮะ ปะ มาดามก็บอกว่าโอเคมี quest ให้เราทำนะ นี่ฮะ quest จาก Street Cook ที่เรารับมาเมื่อสักครู่ เอาละเดี๋ยวเราไปทำ quest กัน ถามว่า quest นี้ทำแล้วได้อะไร มันจะได้เป็นพวกอาหารครับ อาหารรายการอาหารก็จะเพิ่มมา เดี๋ยวขออนุญาตซื้อของก่อน เมื่อกี้ได้ตังมา ซื้อ herb ไว้สักหน่อย ได้ใช้แน่ๆ ไอ้ร้านพวกนี้นะครับ มันจะมีช่วงเวลาเซลล์เหมือนกันฮะ เราไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อทั้งหมดให้หมดเงินเลยนะฮะ เราก็ซื้อเฉพาะบางส่วนไว้ก่อน เอาละซื้อเรียบร้อยแล้ว มากินอาหารแมวก่อน กินอาหารที่แมวทำไม่ใช่กินอาหารแมวอย่าเพิ่งเข้าใจผิด เอ้ไอ้นี่เรายังไม่ได้เปิดเลย กินอาหารที่แมวทำนะ ไม่ใช่อาหารแมว ความหมายไปนู่นเลย เอาละ quest นี้เขาให้เราทำอะไร quest นี้ให้เราฆ่าเจ้าคนชูฮะ คนชูเป็นตัวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันใน quest เลยปะ เดี๋ยวเก็บของก่อนครับ <coughs> ไปดูคนชูกันดีกว่า เขาบอก มาดามบอกว่า quest นี้เป็น quest slaying quest slaying คือ quest อะไร quest ก็ quest ฆ่า monster ครับ จะไม่ใช่ quest แบบไปขุดแร่ เก็บเห็ดอะไรแบบที่ผ่านมาแล้วไอ้ quest นี้จะเป็น quest ฆ่าครับ เราจะผ่าน quest นี้ได้ยังไง เราจะผ่าน quest นี้ได้ ก็ต่อเมื่อเราฆ่า monster ได้ตามจำนวนที่มันบอกนะฮะ ไป เราไปตีคนชูกัน แต่ก่อนไป ขอสักจุด นี่ ชาร์จ ชาร์จเรียบร้อย เป็นของพี่เถอะน้อง เราจะยัดเยียดความเป็นเนื้อให้นาย ได้เนื้อมาเยอะ ช่วงแรกๆเราก็สะสมเนื้อพวกนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะว่ามันใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปเอาเนื้อเนี่ยไปปิ้งกันครับ ก็สามารถเอาให้แมวมันปิ้งเนื้อให้เราได้ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะปิ้งให้ดู ตอนนี้ก็สะสมเนื้อไปก่อนครับ ป่ะ เก็บขวดก่อน เฮ้ย นี่ตรงนี้มีที่จับแมลง ขอจับแมลงก่อนนะฮะ นี่ หลายคนสงสัยว่าผมเอาตะข่ายมาทำไม เอามาจับแมลงครับ แมลงพวกนี้ฮะ มันใช้เป็นวัตถุดิบในการทำไอเทม แล้วก็ทำอาวุธชุดเกราะได้เหมือนกัน แต่ว่า มันจะใช้หลายชนิดอยู่เหมือนกัน เจออะไรตอนนี้เก็บให้หมดเลยนะฮะ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึง อย่าเพิ่งรำคาญก่อนล่ะ ช่วงต้นเกมงกมาก ได้อะไรวะเนี่ย Needle Berry ผลหนาม ผลทุเรียนเปล่าวะ ฮัสเบอร์รี่ ฮัสเบอร์รี่นี่ใช้ทำอาวุธปืนครับ ก็เก็บไปก่อน ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวเราก็ขายที่หลังได้ฮะ quest นี้มี sub quest ไหม ไม่มี มีแค่ฆ่าคนชู เฮ้ย ตรงนี้มีที่ขุดแร่ อย่าพลาดครับ ที่ขุดแร่ เจอให้ขุดเลย ไอ Earth Crystal Mechalite นี่ฮะ ได้ Mechalite แล้ว Mechalite ใช้อัปเกรดอาวุธผมครับ เดี๋ยว อะไร แจ็คกี้ ฟันมากเลย ฟัน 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 ทำไมฟันไม่ตายเลย อาวุธเราก็ไม่ใช่ว่ากาก เอ้ย หรือว่ากากวะ ไม่นะ อาวุธโคตรแรงเลย แต่ว่ามันฟันไม่ตายเฉย อุ๊ย ลืมเลยอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเป็นโหมดไอโล่แดงก่อน นั่นไป ใช้เกรดหมดเลย เสียดายอ่ะ เฮ้ย ตรงนู้นมีเห็ด ตอนนี้เราก็ฟาร์มจนจะกลายเป็นเกมเกษตรกรรมแล้วนะฮะ <laughs> วาย โทษ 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 เก็บแป๊บนึง ขออนุญาตฟาร์มของ งกฮะ งก ช่วงแรกต้องงกครับ สอนเลย บอกเลยดีกว่า ต้องงกมากๆ นี่ฮะ ได้ Excite Shroom Excite Shroom นี่จะทำให้การฟาร์มของเราง่ายขึ้น มันเอาไปผสม กับ Bomb Material ครับ จะได้เป็น Farcaster เอาไว้ปาแล้วก็กลับบ้าน เข้า cutscene มาดูคนชูกัน นี่กระโดดมาฮึบ นี่มันตัวอะไรเนี่ย กิ้งกือเหรอ โอ้โห มีหลายตัวด้วย ป่ะ เข้าไปตีกิ้งกือกัน นี่ เอา นี่เราชอบอยู่แล้วทำสัตว์ไม่มีทางสู้ไงล่ะนอนอยู่นิ่งๆอ่ะพี่ชอบ อุ้ยทำไมมีหลายตัวจังวะเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนขออนุญาตเก็บแป๊บ เก็บเกล็ดคอนชู เก็บหน่อย คอนชูเชล มันน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่าง ไม่รู้แหละแล่ไปก่อน นี่อุ้ยฟันละเด้งอ่ะ อ๋อคอนชูเนี่ยฮะมันมีเกล็ดแข็งครับถ้าเกิดว่าเรา ฟันตอนที่ว่ามันยังไม่หงายท้องเนี่ยเราเด้งแน่นอน ตอนนี้ดาบผมเริ่มบิ่นแล้ว เดี๋ยวต้องขัดดาบก่อน กดขัดดาบ เนี่ยแมวขโมยซีน เขาบอกว่ากำจัด monster ไปได้5ตัวแล้วเหลืออีก3ตัวเนาะ ตีแล้วก็เก็บครับ ได้ monster fluid ด้วย monster fluid เนี่ยเป็น ของที่ใช้ทำ item ได้หลายชิ้นมากเลยครับก็ drop จากคอนชูเหมือนกันนะ อุ้ยทำไมมันแข็งจัง นายทำด้วยอะไร ทำไมมันตายยากตายเย็นจัง ตายแล้ว คนชูเชล กว่าจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งนะตัวนี้มันเกล็ดแข็งจริงๆนะเนี่ย ชาร์จนี่เลย นี่ เอาสิ แข็งนักใช่ไหมนี่เราก็ฟันเด้งอย่างเงี้ย นี่โอ้โห ทำไมแมวมันตีได้สบายใจเหลือเกิน เดี๋ยวกดดูก่อนเหลือกี่ตัว อ้าวเมื่อกี้มันตีไป3ที่มันบอก5 monster left นี่คือ เหลืออีก5ตัวนะฮะเมื่อกี้ผมบอกผิด โอเคตอนนี้เราเหลือ3ของจริงแล้ว ขุดแร่ อุ้ย มันหักอะที่ขุดหัก เดี๋ยวเราจะไปหาคนชูกันครับว่าอยู่ไหน ตอนนี้เราขุดแร่ก่อน ไม่มีฮะ มองซ้ายมองขวา เอาละ เดี๋ยวเราจะไปหาคนชู อยู่ไหนวะ ผมว่ามันอยู่แบบนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า monster หลังจากที่เราตีจนหมดแผนที่ครับ เราก็แค่เดินไปออกแล้วก็เข้าใหม่มันก็จะกลับมา ขอรับดาบ โอเค วิ่งออกแล้วก็วิ่งเข้าใหม่ ไหนเอ่ย อ้าว ไม่เหลือเลย ไม่เหลือสักตัว เอ๊ะ อยู่ไหนหมดนะ เดี๋ยวเราไปตามหาคนชูกันครับ ถ้าไม่อยู่แมปนี้ ผมเดาว่าน่าจะอยู่แมปที่2นะฮะ วิ่งไปหาคนชูกันเถอะ เอ อยู่ไหนวะ นี่ โอ้โห จะทิ่มตายอยู่แล้ว อยู่นี่เอง นี่ เอ้า ลงมาก่อน ลงมาก่อน monster เปลือกแข็ง เราก็เด้งดีเหลือเกิน อยู่ไหน อ้าว จะตามผลงาน นี่ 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 ฟันเด้งดีเหลือเกิน ถามว่าจะแก้ยังไงเรื่องการเด้งเนี่ย เราแก้ได้โดยที่ว่าเรามี skill fencing หรือว่าเพิ่มคมให้กับอาวุธนะครับ ถ้ามี skill fencing มันจะฟันเราไม่เด้ง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ เราคงจะไปเจอ skill fencing ได้ใช้จริงๆก็ประมาณ high rank นะครับ นี่แน่ เอ้ย เมื่อไร นี่ทำโล่แดงมาขู่เลยเนี่ย แรงมันจะไม่กลัว พวกไม่ยอมตายสักที นี่ โอเค จบแล้วครับ ขอแร่หน่อยนะ น้องคนชู หลังจากที่เราลำบากตากตามไล่ฟันไอ้เจ้าตัวนี้ ในที่สุด quest ก็ผ่านแล้วครับ ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องไปอัพอาวุธแล้วแหละ ตอนนี้ฟันไอ้พวกนี้ไม่เข้าเลยอะ ไป เดี๋ยวเราไปอัพอาวุธกัน ไหนว่า ผมหาแร่ไม่เจอเลย ตรงนี้มีอะไรที่สามารถเก็บได้อีกว่า อ่ะ ตรงนู้น ตรงนู้น เห็นไหม ตรงนู้นมี เหมือนกับลูกไม้อยู่ตรงขอบหน้าผา ไป มาเก็บกัน กดนั่งนะ กดนั่ง กดนั่งแล้วมันจะเก็บได้เร็วขึ้น อีกคนโชว์ อีแม่ง ขัดขวางความสุขดี จริงๆเลย เก็บไปหมดแล้ว มา เราไปคิดบัญชีกับไอ้เจ้านี่กัน นี่ นี่ นอนดิ้นไป ว้าอ่ะ จบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปส่ง quest เจ้าแมวฮะ ไม่รู้คิดยังไง อยากให้เราเอาคนชูมาทำอาหาร สงสัยได้เมนูใหม่ที่เป็นแนวคนชูนี่แหละฮะ อาจจะเอามาย่างกับกุ้งแม่น้ำอยุธยาหรือเปล่า เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ ตัวไม่เหมือนกุ้งดิ <laughs> แต่ว่าประเด็นคือใครมันจะกล้ากิน แหม <laughs> รู้สึกว่าจะได้แกลเลอรี่ ได้รูป เอ้ย ได้วิดีโอใหม่ ได้วิดีโอใหม่มาด้วย ไปส่ง quest กันเถอะ ตะลุง ผมไปเอากุ้งแม่น้ำอยุธยามาแล้ว
คลิปจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบผลงานของ MadZocial อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ